วันนี้มารีวิว Pet Friendly Hotel บ้างนะคะ ที่อยุธยานี่เองดูวิวซะก่อน ที่นี่ก็คือที่ไหนคะคุณจำเวทคะ คุณจะกินมดไปถึงไหนคะ อ๋อไม่มีมด ที่นี่ก็คือ Slow Life House อยุธยา เอ้ยไม่ใช่ อโยธยานะคะ บอกเลยว่าสวยมาก อันนี้เป็นบรรยากาศวิวหน้าห้องนะคะ ที่นี่มีที่พักอยู่ประมาณสี่ห้องเนอะ อันนี้ก็คือข้างบนบ้านจอมใจค่ะ นี่เป็นที่นั่งแบบชิลข้างนอก ข้างหลังนั้นเป็นบ้าน สวยมากเราขึ้นไปมาแล้ว แล้วตอนเย็นๆกินหมูกระทะงี้ โอ้ยเลิศเราพักห้องมีดบิน1ค่ะ นี่ค่ะ นี่เข้าไปก็ที่พักเล็กๆกระทัดรัดนะคะ ชิลๆแบบนี้เลย ทุกคนแอร์เย็นช่ำห้องเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ แล้วดูวิวข้างหน้าบ้าน อือหือ อือหือ